จากกองเราจะไปไหนกัน
อ๋อไปต่อน้ำประปาบนยอดเขาครับ
เพื่อจะได้ดังกับเข้าบ้าง
อากาศมันเย็นตลอด
ใช่ครับใช่
เดินอีกเดินสามเดินอีกสามสามโลอะ
ไปหมดแล้วพวกผมเนี่ย
ไป วันนี้
มึงจะลงยังไงชันยังไงเนี่ย
จอดทางไม่
ปกติมันต่อไปแล้วรถมันพายไปหมดแล้ว ใช่ครับต่อแล้วก็หายไปหมดแล้วครับน้ำมา
นี่อยู่ตรงนี้เองอะ
ไอ้ไอ้เขาไอ้รายใหญ่เลยอยู่แถวเนี้ย
ตัวนี้เข้าได้ไหม